เปิดไทม์ไลน์ ซี อี โอ ก่อนเสียชีวิตปริศนา พบพิรุธหลายจุด จากกรณีนายพิชิตหรือเสี่ยต้น อายุ สี่สิบสี่ ปี เจ้าของธุรกิจสอนนวดแผนไทย ได้เสียชีวิตอย่างปริศนาเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยทางน้องสาวของผู้ตายได้เข้าร้องทนายเดชา หลังสงสัยว่าพี่ชายอาจถูกฆาตกรรม เนื่องจากสภาพศพของพี่ชายนั้นมีใบหน้าเขียวคล้ำ มือหงิกงอ น้ำตาไหลเป็นสายเลือด และแพทย์ลงความเห็นสาเหตุการตายไม่ชัดเจน ขณะเดียวกันพี่ชายยังเคยถูกลอบยิงในพื้นที่รับผิดชอบของสน.วังทองหลาง และคดีนี้ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ ขณะที่ทางด้านของพันตำรวจเอกเจษฎาอย่างนอก ผู้กำกับการสน.วังทองหลางกล่าวว่า หลังจากนายพิชิตเสียชีวิต ทางสน.วังทองหลางจะต้องนำรายละเอียดของคดีของพื้นที่สภ.ยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม มาเป็นข้อมูลประกอบเพื่อหาว่ามีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ สำหรับคดีพยายามฆ่านายพิชิต หลังเกิดเหตุผู้เสียชีวิตเข้ามาแจ้งความกับตำรวจสน.วังทองหลาง โดยเจ้าตัวให้การว่าก่อนเกิดเหตุมีบุคคลใกล้ชิดโทรศัพท์มานัดหมายให้ออกมาทานข้าวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ย่านเลียบทางด่วนรามอินทรา นายพิชิตจึงเดินทางมาด้วยรถตู้โตโยต้าอาพาธ เมื่อมาถึงสถานที่นัดหมายแล้ว บุคคลใกล้ชิดเกิดเปลี่ยนใจยกเลิกนัด ระหว่างที่นายพิชิตเดินทางกลับมาถึงช่วงก่อนขึ้นทางด่วน มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ตามประกบด้านซ้ายและชักปืนออกมา รัวยิงสี่นัด แต่กระสุนไม่โดนนายพิชิต ส่วนประเด็นผู้เสียชีวิตมีความขัดแย้งกับใครจนถูกลอบยิง ผู้กำกับการสน.วังทองหลางระบุว่าตำรวจไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง ทั้งเรื่องของเจ้าตัวมีรายได้ค่อนข้างมาก แต่เกินอายุ เรื่องการทำกรมธรรม์ประกันชีวิตไว้หลายฉบับ หรือเรื่องขัดแย้งส่วนตัวอื่นๆ ซึ่งตำรวจต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ก่อนว่าคนร้ายสองคนเป็นใคร เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ เมื่อจับกุมคนร้ายได้แล้ว ก็จะเชื่อมโยงไปถึงผู้จ้างวานหรือผู้เกี่ยวข้อง เบื้องต้นเชื่อว่าคนร้ายไม่รู้จักกับนายพิชิต และถูกจ้างวานมาก่อเหตุ อย่างไรก็ตามตำรวจสน.วังทองหลาง ได้สืบสวนหาตัวคนร้ายมาตลอดตั้งแต่ เก้า เมษายน ซึ่งเป็นวันเกิดเหตุ และมาทราบภายหลังว่าผู้เสียหายคดีซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสน.วังทองหลาง เสียชีวิตเมื่อ สิบหก เมษายน อย่างไรก็ตามแม้ว่าผู้เสียหายจะเสียชีวิตแล้วคดีนี้ก็ยังไม่สิ้นสุดลง โดยสน.วังทองหลางยืนยันว่า ยังคงดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐาน สืบสวนหาตัวคนร้ายต่อเนื่อง ซึ่งคดีมีความคืบหน้าไปมาก เปิดไทม์ไลน์นายพิชิตก่อนเสียชีวิต เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภรรยาพร้อมกับลูกสามคนเดินทางกลับไปที่บ้าน อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิชิตถูกลอบยิง เหตุเกิดท้องที่สน.วังทองหลาง วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครอบครัว ญาติพี่น้อง พาไปรดน้ำมนต์ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภรรยาโทรศัพท์ให้ขึ้นไปหาที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ญาติญาติพาไปส่งสนามบินดอนเมือง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ญาติได้รับแจ้งว่านายพิชิตเสียชีวิตตอน หกโมงเช้า สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดพิธีเผาศพ ความคืบหน้า สืบนครบาล เร่งล่ามือยิงเสี่ยต้น หลังพบหลักฐานรอยกระสุน ปลอกกระสุนปืน ขณะที่คนใกล้ชิด เชื่อคนร้ายมีแรงจูงใจในการก่อเหตุ ไม่ใช่แค่รับงานมายิง ภาพจากกล้องวงจรปิด คือหลักฐานสำคัญที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดี แกะรอยล่าตัวมือยิงเสี่ยต้น หลังถูกลอบยิงเมื่อ แปด เมษายน และนี่คือภาพวงจรปิด ที่ถูกบันทึกไว้เมื่อเวลา สี่ทุ่มสี่สิบแปด นาที วันที่ แปด เมษายน พบว่าคนร้ายสองคนได้ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนมาทางรถจักรยาน ก่อนจะมาเอาสิ่งของบางอย่างที่ถูกซุกซ่อนไว้ในพุ่มไม้ คาดว่าเป็นอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุที่มีคนมาทิ้งไว้ให้ก่อนหน้านี้ หลังจากที่หยิบอาวุธปืนแล้วสองคนร้ายก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปทางโรงเหล้าแสงจันทร์ แต่ยังคงขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบนทางรถจักรยาน และจากการสังเกตจะพบว่าก่อนเกิดเหตุมือปืน ซึ่งใส่เสื้อคลุมสีดำ กางเกงขายาวสีดำ เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ และคนร้ายที่ใส่เสื้อไรเดอร์สีส้มเป็นคนซ้อน ก่อนที่จะมีการสลับตำแหน่งกันในภายหลัง แล้วไปลงมือก่อเหตุยิงเสี่ยต้น ด่วนข้อมูลเด็ดในมือถือเสี่ยต้น หลังเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากที่น้องสาวของเสี่ยต้น อายุ สี่สิบสี่ ปี เจ้าของธุรกิจสอนนวดแผนไทย เข้าร้องเรียนทนายเดชา หลังสงสัยว่าเสี่ยต้นพี่ชายที่เสียชีวิตเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาอาจถูกฆาตกรรมโดยก่อนการเสียชีวิตปริศนาโดยเสี่ยต้นนั้นเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์ถูกคนร้ายลอบยิง พื้นที่สน.วังทองหลาง เมื่อ แปด เมษายนแต่รอดมาได้ก่อนไปเสียชีวิตอย่างปริศนาขณะนอนหลับที่บ้านพักในจังหวัดมหาสารคามขณะที่ พระพ่อเสี่ยต้นเผยว่า เมียเสี่ยต้นขอไม่ให้ส่งศพไปชันสูตรพลิกศพการตายกลัวเจอสารเร่งกล้ามเนื้อ เกี่ยวกับเรื่องนี้มีรายงานจากพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผบชน.เปิดเผยว่าตำรวจได้มีการเรียกสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะพยานไปแล้วจำนวน สิบห้า ปาก โดยแบ่งเป็นผู้ใกล้ชิดจำนวน แปด ปากและพยานเกี่ยวข้องจำนวน เจ็ด ปาก โดยการสอบปากคำทั้งหมด ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีสำหรับคดีพยายามฆ่าในพื้นที่สน.วังทองหลางจากการไล่กล้องวงจรปิดพบว่าผู้ลงมือก่อเหตุมีเพียงสองคนส่วนผู้ชี้เป้าและผู้จ้างวานตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลว่าบุคคลใดมีการติดต่อแจ้งหรือไปพบเจอผู้ก่อเหตุในเวลาก่อนหรือหลังเกิดเหตุหรือไม่ เพื่อหาพยานหลักฐานรวบรวมในการออกหมายจับต่อไป สำหรับการติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองรายขณะนี้ตำรวจได้มีการไล่เรียงกล้องวงจรปิดทั้งก่อนวันเกิดเหตุจนกระทั่งเส้นทางหลบหนี จนถึงที่สุดเพื่อนำตัวคนร้ายมาสอบสวนดำเนินคดี รายงานข่าวแจ้งว่ากรณีมีการนำเสนอข่าวเรื่องยาไซยาไนด์นั้น ทางตำรวจทราบข้อมูลแล้วอยู่ในระหว่างการขยายผลซึ่งพบว่าโทรศัพท์ของผู้ตายในช่วง สิบแปด เมษายนมีการค้นหายาไซยาไนด์ซึ่งเป็นการค้นหาภายหลังจากผู้ตายเสียชีวิตแล้วอย่างไรก็ตาม ต้องตรวจสอบว่าภายหลังจากผู้ตายเสียชีวิตโทรศัพท์ของผู้ตายใครเป็นผู้ถือครองและมูลเหตุจูงใจในการค้นหายาไซยาไนด์คืออะไรซึ่งอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป